สวัสดีครับทุกคนทุกท่านด้วยนะผมนะยูโรผมเองนะต้องการคุณจีแฮนผมนะวันนี้ผมจะทำการมาเล่นเกม Roblox Map Tower Defense Simulator นะผมนะแต่วันนี้ผมไม่ได้ทำการมาเล่นเกมผมนะแต่วันนี้ผมทำการมารีวิวตัวละครตัวหนึ่งผมนะซึ่งมีชื่อว่า Jester ผมนะซึ่งตัวละคร Jester นะคุณสามารถหาได้โดยการคุณเล่นหาอีเวนต์ครับวินอีเวนต์ปี 2023 ผมนะหรือถ้าเกิดคุณไม่อยากเล่นอีเวนต์แล้วก็สามารถเติมได้นะราคาอยู่ที่ 750 บาท แล้วก็ Jester นั้นเป็นตัวละครที่จะถือว่าได้ก็เรียกว่าเก่งเลยทีเดียวนะ โอเค เราจะทำการมาอธิบายตัวละคร Jester กันก่อนเลยนะ โดยตัวละคร Jester ของนะ เป็นตัวละครที่เราสามารถเลือกลูกระเบิดของเขาได้ของนะ ซึ่งจะมีลูกระเบิดไฟ น้ำแข็ง พิษ แล้วก็ Confuse ของนะ แต่พวกลูกระเบิดพวกนี้ของนะจะมีอยู่3ประเภทก็คือน้ำแข็งพิษ แล้วก็ Confuse ซึ่งลูกระเบิดพวกนี้ของนะจะไม่สามารถใช้งานได้เพราะว่าคือคุณต้องอัปเกรดตัวละคร Jester ของนะให้ ถึงเลเวลแต่ละเลเวลของนะถึงจะสามารถใช้ระเบิดพวกนี้ได้ของนะ แล้วก็ลูกระเบิดแต่ละลูกระเบิดของนะของ Jester ของนะจะโจมตีพวกศัตรูแตกต่างกันของนะอย่างเช่นลูกระเบิดไฟของนะถ้าเกิด Jester ปาลูกระเบิดไฟของนะบอกเลยซอมบี้ตัวที่โดนนะจะติดไฟทันทีเหมือนในคลิปนี้ของนะ ต่อมาของนะลูกน้ำแข็งของนะลูกน้ำแข็งเมื่อ Jester ของนะปาใส่ศัตรูนะศัตรูจะทำการเดินช้าลงของนะ ต่อมาของนะลูกระเบิดพิษของนะเมื่อตัวละคร Jester ปาใส่ศัตรูศัตรูที่โดนน่ะโดน damage ไปด้วยของนะลืมบอกไปอย่างหนึ่งของนะน้ำแข็งกับไฟก็โดน damage ด้วยเหมือนกันของนะแต่ของพิษนี่น่าจะแปลกๆกว่าอย่างอื่นก็คือมันทำการสร้างของเหลวสีเขียวขึ้นมานะแล้วเมื่อศัตรูที่เผลอไปเหยียบโดนของเหลวสีเขียวเนี่ยมันจะทำการโดน damage ไปทันทีของนะ ต่อมาของนะลูกระเบิดลูกสุดท้ายของนะก็คือ Confuse ของนะเมื่อ Jester ของนะได้ทำการปาลูกระเบิด Confuse ใส่ศัตรูศัตรูก็จะโดน damage ไปด้วยแล้วก็ศัตรูนะจะมีโอกาสที่เดินกลับไปของนะ แล้วก็มีข้ออีกอย่างของ Jester คือจะมีข้อจำกัดอยู่ของนะอย่างแรกเลยคือลูกระเบิดน้ำแข็งพิษแล้วก็ Confuse อ่ะเมื่อปาโดนใส่ศัตรู คือ damage ที่จะทำได้อะจะโดนหักไปประมาณ 50% ของนะอย่างที่2เลยของนะ Jester ของนะสามารถมองเห็น hidden ได้ตั้งแต่เลเวล0แต่ไม่สามารถจัดการตัวขั้วตัวบินได้ของนะแล้วก็ลูกระเบิดน้ำแข็งนะของนะจะไม่สามารถใช้งานร่วมกับลูกระเบิดไฟได้ของนะแล้วก็มีแค่นี้แหละเกี่ยวกับการอธิบายของตัวละคร Jester ของนะโอเคเราทำการมาดูเลเวลแต่ละเลเวลของ Jester กันตลอดเลยของนะตั้งแต่เลเวล0ของนะ เลเวล0จะมีค่าวางเริ่มต้นอยู่ที่500ของนะ fire rate ประมาณ 1.5 ระยะ 10 damage 2ของนะแล้วก็เลเวล1ของนะจะมีค่าอัปเกรดอยู่ที่100 บาทของนะ จะเพิ่ม fire rate ของนะจาก 1.5 กลายเป็น1ของนะแล้วก็ระยะจาก10จะกลายเป็น12ของนะแล้วก็เลเวล2ของนะเลเวล2จะมีค่าอัปเกรดอยู่ที่ 650 บาทของนะ จะเพิ่ม damage จาก 2 กลายเป็น 5 ของนะ แล้วก็เลเวล2ของนะจะทำการปลดล็อกลูกระเบิดน้ำแข็งมาของนะร่างเลเวล3ของ Jester ของนะจะมีค่าเกรดอยู่ที่ 2,100 บาทของนะ จะเพิ่ม damage จาก 5 กลายเป็น 10 แล้วก็จะทำการปลดล็อกลูกระเบิดพริกมาของนะ แล้วก็อย่างต่อมาของนะเลเวลสุดท้ายคือเลเวล4ของนะ ซึ่งตัวละคร Jester จะมีค่าเกรดอยู่ที่ 6,000 บาทของนะ จะเพิ่มระยะจาก 12 กลายเป็น 14 fire rate จาก 1กลายเป็น 0.5 แล้วก็ damage จาก 10 กลายเป็น 24ของนะ แล้วก็ร่างเลเวล4ของนะจะทำการปลดล็อกลูกระเบิด confuse มาของนะ แล้วก็จะแถมลูกระเบิดอีกลูกหนึ่งมาของนะ ซึ่งทำให้ Jester สามารถมีลูกระเบิดทั้ง 2 ลูกมาของนะ แล้วก็ skill ของ Jester คือจะเป็น skill ลูก rebirth นะ ซึ่งมันสามารถทำให้เมื่อ Jester ของนะถือลูกไฟอยู่แล้วคือเราตั้งค่าเป็นลูกน้ำแข็งนะ ถ้าเกิดใช้ skill ไปอ่ะ คือ Jester ทำการเปลี่ยนเป็นลูกน้ำแข็งที่เราตั้งไว้ทันทีของนะ แล้วก็มีหนึ่งอย่างที่ผมจะบอกก็คือระเบิด confuse น่ะคือสามารถใช้ได้แม้กระทั่งบอสยังใช้ได้เลยคนนะ บอกเลยไม่เชื่อเหรอ งั้นดูเอาแล้วกันคนนะ เห็นไหมเห็นบอสไหมมันเดินกลับเมื่อกี้เนี่ยนั่นแหละ แค่นี้แหละ